เค มาถึงเรื่องที่สองนะ เป็นเรื่องภัยใกล้ตัวแบบที่เราแหมบางทีก็คิดว่ากินแล้วเนี่ยจะไม่มีปัญหากลับมีปัญหาได้ ผมเชื่อว่าหลายคนเคยได้ยินคำว่าอยากกินโซเดียม โซเดียมเท่ากับเกลือ กินเกลือมากหรือโซเดียมมากตัวบวมเนาะ รู้ไหมครับว่าโซเดียมเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ในรูปแบบของอาหารเค็มครับ แต่อยู่ในเมนูยอดฮิตเยอะมากๆนะ แบบที่พวกเราอาจจะกินเข้าไปทุกๆวัน อืมคนไทยส่วนใหญ่ครับบริโภคโซเดียมสูงถึง สามพันหกร้อย ถึง สามพันเจ็ดร้อย เอ่อ มิลลิกรัมต่อวันหรือมากกว่าสิ่งที่องค์การอนามัยโลกแนะนำถึงเกือบเกือบสองเท่า เพราะปกติแนะนำให้ทานไม่เกิน สองพัน มิลลิกรัม
หมอนสุขภาพ เทมซอฟ รุ่น ทรี ดี Orthopedic หมอนที่จะช่วยยกระดับการนอนของคุณ ซื้อได้ที่ เอฟ เอ็น ทุกสาขา และ เอฟ เอ็น Mall ทุกแพลตฟอร์มตามที่ผมแปะลิงก์ไว้นะครับ
นะครับ แล้วไอ้โซเดียมที่ว่ามาจากไหนครับ ก็ต้องบอกว่าโซเดียมไม่ได้อยู่แค่ในอาหารเค็มครับ แต่แฝงมาในอาหารหลายชนิดมากๆนะ ที่เรากินบ่อยโดยเฉพาะพวกอาหารแปรรูปแล้วก็เบเกอรี่ โอ้งงใช่ไหม ทำไมมีเบเกอรี่ เบเกอรี่พวกขนมปังและเบเกอรี่มันอยู่ในผงฟูครับ เพราะโซเดียมเนี่ยมันอยู่ในผงฟูนะ ส่วนต่อมาก็คือพวกอาหารแปรรูปทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นไส้กรอกกุนเชียงอะไรพวกนี้มีโซเดียมในไนไตรนะที่ใช้ในการถนอมอาหารส่วนพวกเครื่องดื่มหวานๆนะที่เราคุ้นชินกันไม่ว่าจะเป็นชานมไข่มุกเยลลี่ก็มีโซเดียมอัลจิเนตเพราะว่าเป็นตัวทำให้เกิดความหนืดนั่นเองรวมไปถึงพวกอาหารกระป๋องแล้วก็น้ำผลไม้กล่องก็มีโซเดียมเบนโซเอตนะครับที่เป็นสารกันบูดเพราะฉะนั้นโซเดียมเต็มไปหมดเลยนะที่เราบริโภคเข้าไปทีนี้ อาหารโซเดียมสูงมีมากกว่านี้ไหมก็ต้องบอกมีครับแล้วเรากินกันเกือบทุกเที่ยงครับก็คือก๋วยเตี๋ยวนั่นเองครับน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมีโซเดียมมาจากผงปรุงรสครับข้าวราดแกงก็มีมาจากพวกเครื่องปรุงนะเพราะว่า ข้าวราดแกงเนี่ยเขาต้องการให้มันอร่อยก็จะปรุงให้รสจัดเค็มเยอะอร่อยแล้วก็เก็บได้นานนะเพราะว่าอะไรที่มีเกลือมันก็ฆ่าเชื้อนะมันก็อยู่ได้นานขึ้นนั่นเองนะอาหารประเภทผัดครับที่ใช้เครื่องปรุงเยอะๆก็จะมีโซเดียมสูงรวมไปถึงอาหารอีสานครับ สาวๆหลายคนบอกว่ากินยำสิกินส้มตำสิลดความอ้วนได้โซเดียมไปเต็มๆเลยนะเพราะว่าอาหารมันรสจัดนั่นเองเค็มจัดนั่นเองนะครับแล้วกินโซเดียมเยอะเป็นอะไรก็ต้องบอกว่าการกินโซเดียมเยอะเนี่ยจะทำให้ความดันโลหิตสูงทำให้ไตทำงานหนักครับพอมันทำงานหนักมันก็เสื่อมครับนำไปสู่โรคไตเรื้อรังนั่นเองนะ แล้วไอ้โรคไตเรื้อรังเนี่ยบางทีมันเข้าสู่ระยะรุนแรงเนี่ยมันรักษาไม่ได้จริงๆนะมันฟอกไตเลยนะครับก็ต้องบอกเลยครับว่าคนไทยป่วยเป็นโรคไตติดอันดับห้าของโลกนะ สมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยพบว่าไทยติดอันดับหนึ่งในห้านะครับของประเทศที่มีอัตราการเกิด โรคไตสูงที่สุดในโลก ปัจจุบันมีผู้ป่วยกว่าแปดล้านคน คิดเป็น สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของประชากรแล้วก็อีกประมาณสัก แปดหมื่น คนณปัจจุบันนะครับอยู่ในระยะสุดท้ายของโรคไต ถามว่าอืมมีประเทศไหนครับที่บริโภคโซเดียมมากๆแล้วก็แบบทะลุคนไทยก็บอกมีเหมือนกันนะก็มีจีนครับคาซัคสถานอันนี้กินเกลือต่อหัวสูงสุดในโลกครับโดยเฉพาะคาซัคสถานมีการบริโภคเกลือสูงถึงสิบเจ็ดกรัมสิบเจ็ดกรัมนี่คือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน มิลลิกรัมเนี่ยนะเยอะมากนะครับต่อวันคือแบบ สองพัน ว่าว่าเยอะแล้ว สี่พัน ว่าเยอะแล้วนี่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เลยนะอืมก็สูงกว่าที่เอ่อ ดับเบิลยู เอช โอ หรือหรือเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าเอ่อเดี๋ยวขอดูชื่อก่อนกรมอนามัยโลกเนี่ย ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยเขากำหนดไว้นะก็ต้องบอกว่าแล้วทำไมโซเดียมมันถึงได้รับความนิยมขนาดนี้ก็ต้องบอกว่าจริงๆโซเดียมมันอยู่ในอาหารแปรรูปเนื้อสัตว์แปรรูปแล้วก็อาหารที่ปรุงได้จากพวกร้านค้าทั้งหลายนะโดยเฉพาะประเทศที่มีรายได้น้อยกับปานกลางเนี่ยเขาเขานิยมเติมเนี่ยเพราะว่ามันต้องถนอมอาหารใช่ไหมแล้วก็อาหารพวกนี้มันราคาถูกใช่ไหมครับก็จะอยู่ในอาหารที่กินอยู่ในทุกๆวันครับคนที่เข้าขายก็คือคนวัยทำงานนะครับที่อายุตั้งแต่สามสิบปีขึ้นไปสามสิบห้าปีขึ้นไปเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงสูงครับโดยเฉพาะคนที่มีน้ำหนักเกินโรคอ้วนหรือว่ามีโรคประจำตัวพวกความดันโลหิตสูงเบาหวานหรือไขมันเลือดสูงหรือว่ามีคนในครอบครัวที่มีโรคไตหรือเบาหวานนะรวมไปถึงคนที่สูบบุหรี่จัดอันนี้ก็มีความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะทีนี้มาดูนิดนึงครับว่ามันมีสัญญาณเตือนภัยของโรคไตหรือเปล่าทางด้านแพทย์หญิงชมานันท์สัจจนนท์นะครับอายุรแพทย์โรคไตศูนย์อายุรกรรมโรงพยาบาลวิมุตติแนะนำแบบนี้ครับว่าให้สังเกตอาการผิดปกติที่เกิดขึ้นครับเช่นปัสสาวะมีฟองตัวบวมโดยเฉพาะเท้าแล้วก็หน้าแข้งเมื่อกดหรือสัมผัสลงไปแล้วมันเป็นรอยบุ๋มครับไม่ยอมนูนขึ้นมาอันนี้มันเกิดอาการตัวบวมนะก็มีอาการเหล่านี้รีบไปพบแพทย์นะอย่างหนึ่งอย่างในก็รีบไปพบแพทย์นะครับวิธีป้องกันก็คือให้สังเกตก่อนครับว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปรุงอาหารหรือก๋วยเตี๋ยวหรืออะไรก็ตามนะครับชิมก่อนนะว่ามันเค็มพอใจแล้วหรือยังหรือว่ารสชาติจัดแล้วหรือยังถ้าจัดแล้วพอแล้วไม่ต้องเติมครับน้ำปงน้ำปลาอะไรอย่างเงี้ยใจเย็นๆนะฮะชิมก่อนปรุงเสมอนะครับไม่ซดน้ำซุปจนหมดก็เอาแค่พอประมาณครับเลี่ยงได้เลี่ยงนะถ้าเกิดเลี่ยงไม่ได้ก็เอาแต่พอดีนะครับโดยเฉพาะอีกส่วนหนึ่งก็คือพวกอาหารแปรรูปครับต้องระมัดระวังนะอย่าอย่าทานเยอะพวกไส้กงไส้กรอกอะไรเงี้ยนะส่วนที่สามก็คือถ้าเป็นไปได้ก็ทำอาหารกินเองครับก็จะช่วยลดหรือควบคุมปริมาณโซเดียมเพราะเราปรุงเองเราก็ลดได้ใช่ไหมเลือกอาหารที่รสชาติไม่จัดครับผมเข้าใจแหละบางทีทำงานเหนื่อยก็อยากกินอาหารรสชาติจัดๆนะแต่จัดมากเกินไปอาจจะทำลายร่างกายได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญควรจะดื่มน้ำให้เพียงพอและหมั่นตรวจสุขภาพเป็นประจำหากพบปัญหาอย่างที่ผมเล่ามานะมันยังมีโอกาสครับที่จะฟื้นฟูไตได้นะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นหนักๆเนี่ยมันฟื้นไม่ได้นะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้น อยากให้ลองสังเกตกันนิดนึงครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ กินโซเดียมแบบไม่รู้ตัวกันมาจากเมนูไหนบ้าง จากที่ผมอ่านมานะ ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ ก็ถ้าลดได้ลดนะครับ เพื่อสุขภาพที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ก็ด้วยความห่วงใยนะ ผมก็พยายามนำข่าวสารแบบนี้แหละมาเล่าให้กับเพื่อนๆจะได้ระมัดระวังกัน โอเค ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ร่วมคอมเมนต์ได้นะ ถ้าเกิดว่าชื่นชอบคอนเทนต์ที่ผมนำมาฝากนะครับ เรื่องต่อ
หมอนสุขภาพ Temsoft รุ่น ทรี ดี Orthopedic หมอนที่จะช่วยยกระดับการนอนของคุณ เคยเจอปัญหานี้ไหมครับ ตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกไม่สดชื่น หรือปวดต้นคอ หมอน ทรี ดี Orthopedic จาก Temsoft ถูกออกแบบมาเพื่อให้รองรับสรีระแบบ Ergonomic ช่วยลดการตึงของต้นคอ และทำให้หลับลึกมากยิ่งขึ้น ด้วยนวัตกรรม Cooling Genesis ที่สามารถดูดความร้อนออกจากศีรษะ และทำให้การนอนมีประสิทธิภาพมากขึ้น สามารถเพิ่ม Deep Sleep ได้สูงสุดอีก สี่สิบห้า นาที ด้วยดีไซน์ที่โค้งเว้ารองรับสรีระของศีรษะและต้นคอ ไม่ว่าจะเป็นการนอนแบบหงาย ตะแคง หรือนอนคว่ำ ก็สามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการหลับลึกได้ดีมากยิ่งขึ้น สามารถซื้อได้ที่ เอฟ เอ็น ทุกสาขาและ เอฟ เอ็น Mall ทุกแพลตฟอร์มตามที่ผมแปะลิงก์ไว้นะครับ